สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาลงชื่อเข้าใช้งานแอป ธนาคารกสิกรไทยแบบใหม่นะครับในปี 2025 นี้นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยในวันที่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูวันที่แป๊บหนึ่งนะครับ ในวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 68 นะครับวันนี้ผมก็จะมาตามงานให้ทุกคนท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับหลายคนเรียกร้องมาว่าอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยแบบใหม่นะครับซึ่งแบบเก่าผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้เนาะ ซึ่งแบบเก่ามันต้องก็คืออะไรนะครับหมายถึงว่าแบบเก่าที่ผมจะมา พูดวันนี้ในปีเก่าๆที่เขาบอกว่านานๆมันลงชื่อเข้าใช้งานแอปได้ก็คือ นะครับก็คืออะไรนะครับหมายถึงว่า ให้ใช้เน็ตมือถือ นะครับเน็ตมือถือหรือว่าเน็ตโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งนะครับเป็นซิมเครือข่ายนั้นนะครับซิมแบบ เน็ตมือถือนะครับแล้วเขาให้ลงทะเบียนนะครับซึ่งอันนั้นมันจะไม่สามารถใช้ Wi-Fi เนาะแบบที่2นะครับปี 2568 นี้นะครับในปี 4 พฤศจิกายน 2568 นี้มันสามารถลงชื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยผ่าน Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับไปที่แอปธนาคารกสิกรไทยเปิดแอปกสิกรไทยขึ้นมาเลย นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ต้องถ่ายแบบนี้เนาะเพราะว่าธนาคารเขาไม่อัดหน้าจอมันไม่สามารถอัดหน้าจอได้นะครับเรากดที่อนุญาตเข้าไปนะครับซึ่งตามงานดีมากเลย นะเพราะว่าธนาคารเขายังไม่สามารถให้อัดหน้าจอได้นะฮะ จากนั้นนะครับเขาจะให้เรากรอกอะไรนะครับกรอกเบอร์มือถือของเรานะครับกรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะครับเบอร์มือถือนี่ ถ้าใครมีการเปลี่ยนเครื่องมีการเปลี่ยนเบอร์แล้วแต่เบอร์เก่ามันไม่ได้ใช้แล้วแต่ เบอร์ใหม่นะครับต้องการเข้าสู่ระบบมันก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับมันยังไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารกสิกรไทยได้ต้องไปที่ตู้หรือว่าไปที่สาขาเท่านั้น นะครับให้เจ้าหน้าที่พนักงานทำให้นะครับหรือว่าพี่พนักงานกสิกรไทยทำให้ นะครับถ้าเป็นเบอร์เก่าต้องใส่ได้แน่นอนนะครับผมก็จะใส่เบอร์ของผมไป เบอร์ของผมของใครของมันนะ กดตกลงไปนะครับกดยืนยันเข้าไป นะครับจากนั้นมันจะมีรหัสส่งมานะครับ แล้วก็ส่งมาเลยนะครับ เมื่อรหัสไม่ส่งมานะครับไปที่ SMS ของเรา นะ นี่ครับ ทีนี้มันจะบอกว่าอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ474663นะครับกรอกเข้าไปเลยนะครับ474663นะครับ กดตกลงเข้าไปนะครับกดยืนยันเข้าไปนะครับตรงนี้กดไปเลยนะครับปึ้ง ทีนี้เขาจะให้เราทำอะไรนะครับหมายถึงว่าถ้าเรากรอกเสร็จแล้วมันจะมีบางส่วนให้เราที่กรอกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ขนาดใช้แอปไป นะครับ อนุญาตเข้าไปนะครับนี่เขาจะให้เราเนี่ยทำการนะครับมาทำอะไรหมายถึงว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนเครื่องแล้วหรือลบแอปพลิเคชันออกไปกรุณากดต่อไปนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับถ้าเรามีเบอร์เก่านะครับถ้าสมมุติเรามีเบอร์เก่าเราก็สามารถเข้าใช้งานได้ถ้าเราเบอร์เก่ามันไม่อยู่แล้วก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับสิ่งที่กรอกไปนะครับหมายถึงว่าเขาจะให้กรอกอะไรบ้างนะครับเป็นเลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ เลขที่บัญชีของเราที่เราเปิดที่สาขานะครับเปิดธนาคารกสิกรไทยที่สาขาหรือว่าการเปิดออนไลน์นะครับถ้าใครเปิดออนไลน์จำเลขที่บัญชีไม่ได้ก็ยังไม่สามารถเข้าแอปได้ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาทำการ แจ้งเลขที่บัญชีนะครับเราก็ต้องเป็นเจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเข้าแอปได้นะครับถ้าเบอร์เก่าไม่อยู่หรือว่าเบอร์เก่ามันหายนะครับเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วก็ต้องไปติดต่อที่สาขานะครับบางคนบอกว่าบางคนงงนะครับหมายถึงว่าถ้าสมมุติเบอร์เก่าอ่ะอันนี้ผมบางคนบอกว่ายังไม่เข้าใจที่อธิบายที่ผมพูดนะครับหมายถึงว่าถ้าเบอร์เก่าอยู่เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยได้นะครับถ้าสมมุติเบอร์เก่าไม่อยู่เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยได้ต้องไปติดต่อที่สาขาให้เขาแก้ไขเบอร์หรือว่ายืนยันตัวตนที่ตู้ K-Check ID ตู้กสิกรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อีกต่อมานะครับถ้าใครมีเบอร์เก่าก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานแอปได้แล้วนะครับแต่เขาให้ใช้อินเทอร์เน็ตให้ใช้ Wi-Fi ได้นะครับถ้าใครเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว กรอกเบอร์ใหม่เข้าไปจะไม่สามารถเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยได้ต้องไปที่ตู้ธนาคารกสิกรไทยนะครับหรือว่าไปที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยเพื่อให้เข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยให้นะฮะ หรือว่า ถ้าใครกรอกเบอร์ใหม่เนี่ยบางคนงงว่าถ้ากรอกเบอร์ใหม่ไปแล้วแต่มันจะสามารถเข้าใช้งานได้เลยไหมไม่สามารถเข้าใช้งานได้ครับไม่สามารถเข้าใช้งานได้ทันทีนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องไปที่สาขาธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นหรือว่าไปที่ตู้ของธนาคารกสิกรไทยนะครับถ้าเรามีเบอร์เก่านะครับ เราก็ต้องกรอกเบอร์เก่าไปมันก็จะสามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับกดต่อไปเลย นะครับจากนั้นกรอกเลขที่บัญชีของเราเข้าไปนะครับเลขที่บัญชีของเราแหละนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับเลขที่บัญชีของเราเรากรอกเข้าไปเลยนะครับ และจากนั้นเราก็กรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับเลขที่บัตรประชาชนคืออะไรนะครับนี่ตามนี้นะครับที่ผมอันนี้ผมวางไว้นะ กรอกไปเลยนะครับ ปึ๊บ ถูกนะครับกดยืนยันเข้าไปนะครับทีนี้เขาจะให้เราทำการสแกนใบหน้าเพื่อเปลี่ยนเครื่องนะครับยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของสิทธิ์นี้นะครับกดยินยอมไป สแกนใบหน้านะครับ ขณะใช้แอปนะครับ นี่ครับคือเขาจะให้เราสแกนใบหน้านะครับถ้าเป็นแบบเก่า มันจะไม่ให้สแกนใบหน้านะครับเดี๋ยวนี้มันให้สแกนใบหน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสแกนแป๊บหนึ่งนะ เนาะก็มาสแกนใบหน้ากันเลยนะครับ อันนี้ตัดถัดไปนะต้องปิดปากด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ได้ทำการสแกนใบหน้าเมื่อกี้ติดปัญหานิดนึงนะครับสแกนใบหน้าต้องมีฉากพื้นหลังด้วยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงเนาะกด ดำเนินการไปแล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับรหัส ที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับรหัสอันเก่าต้องเป็นรหัสอันเก่าเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนรหัสอันใหม่ได้นะหมายถึงว่าถ้าใครลืมรหัสเข้าแอปกสิกรมันก็จะยุ่งยากต้องไปที่ตู้มันก็จะยากต้องไปที่กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น นะครับถ้าใครลืมนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครลืมรหัสเข้าแอปกสิกรต้องไปที่สาขาเท่านั้นนะครับถ้าใคร ไม่ลืมนะครับก็เข้าง่ายอยู่นะ <laughs> มันก็ไม่ยากนะครับถ้าใครลืมต้องไปที่กสิกรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รหัสของผมก่อน นะครับ กดเสร็จเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกบัญชีนะครับว่าต้องการที่เอาบัญชีไหนนะครับอย่างเช่นผมสมมุติมี2บัญชีใช่ไหมบัญชีนี้กดต่อไป ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นไง นะครับกดเริ่มใช้งานไปนะครับทีนี้ นะครับเข้าสู่ไปเลยนะครับนี่ ดูดิ เห็นปะก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารกสิกรไทยได้แล้วนะครับกับอันนี้เลยนะฮะโอเค นะครับถ้าใครต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องธนาคารกสิกรก็ต้องไป ทำอะไรอ่ะ ลบต้องทำที่คลิปผมอะไรนี่แหละนะครับถ้าใครเบอร์ไม่อยู่ต้องไปที่สาขาเท่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ด้วยตัวเองได้นะครับต้องไปที่ตู้เคเช็ค ID หรือว่าที่สาขาเท่านั้นนะครับโอเค ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเครื่องตามก็ดูตามคลิปนี้ไปเลยนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ